สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตอากาศกันในวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะพี่น้อง วาลีไม่คอยท่าเวลาไม่คอยใครเลยนะครับ สังขารก็ย่อม โรยลาไปตามกาลเวลาซึ่งก็เป็นสัจธรรมโลกครับ สิ้นสุดเดือนแรกนะครับพี่น้องของปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับ ไวมากเลยนะฮะ สภาพอากาศก็เช่นกัน หมุนเวียนเปลี่ยนไปกระทันหันตามบริบทของกระแสลมโดยการขับเคลื่อน โมเมนตัมมวลอากาศนั่นเอง คลิปนี้เราก็มาดูแนวโน้มความเป็นไปของสภาวะอากาศในเดือนหน้ากุมภาพันธ์กันนะพี่น้อง ซึ่งถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายปลายหนาวฮะที่จะก้าวเข้าสู่ฤดูร้อนของทุกๆปี เรามาเริ่มกันเลยนะครับพี่น้องกับการวิเคราะห์โมเดลรายสัปดาห์นั่นก็คือผลพยากรณ์ของ Climate Forecast System หรือ ซี เอฟ เอส เป็นแบบจำลองแสดงค่า โอ แอล อาร์ หรือวิเคราะห์โดยการใช้รังสีอินฟราเรดจากดาวเทียมจับการยกตัวของกระแสอากาศจากพื้นโลกขึ้นมาจนถึงบรรยากาศชั้นกลาง บรรยากาศชั้นกลางก็ เราเรียกว่าโทโพสเฟียร์นะครับพี่น้อง ซึ่งอยู่ในชั้นลมระดับบนก็คือ ห้าร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับพี่น้องจำกันได้ดี มันก็คือคลื่นกระแสลมที่วิ่งอยู่นั่นเอง พื้นที่ที่เห็นเนี่ยก็ตามภาพก็คือแถบภูมิภาคมหาสมุทรแปซิฟิกนะฮะ ซึ่งประเทศไทยของเรานั้นตั้งอยู่รวมอยู่ด้วยในนี้นะฮะ เมื่อปรากฏสีเขียวๆในพื้นสเกลนะฮะที่แสดงนั้นก็คือการคาดหมายว่าจะมีการยกตัวของกระแสอากาศจนกระทั่งมีการตก ของฝนในบริเวณนั้นๆหากออกเป็นสีเหลืองไปจนถึงสีน้ำตาลการยกตัวของกระแสอากาศก็จะไม่ขึ้นนะฮะจะน้อยฟ้าใสไร้เมฆนั่นเองนะฮะง่ายๆพี่น้องทุกท่านก็คงคุ้นชินอยู่แล้ว ไม่ต้องอธิบายเพิ่มมากกว่านี้แล้วนะครับเพราะให้รายละเอียดสำหรับผู้ติดตามใหม่มาสามเดือนติดต่อกัน แล้วก็วิเคราะห์โมเดลกันมาสามปีกว่าๆแล้วครับพี่น้อง โดยเราก็จะยังคงลดความเสี่ยงการคาดเคลื่อนของผลพยากรณ์ให้น้อยลงฮะด้วยการเปรียบเทียบข้อมูลโมเดลระยะยาวต่างๆจากสำนักพยากรณ์ที่พี่น้องคุ้นเคยกันดีฮะอย่าง อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ อันนี้อยู่ดูกันอยู่ทุกวี่ทุกวันนะฮะแล้วก็ จี เอ็ม เอส ของค่ายอเมริกา ในทุกๆสัปดาห์นะฮะตามฟอร์มเช่นเดิมนะครับ และภาพผลพยากรณ์เราเริ่มกันย้อนหลังนะฮะเดือนหน้านี้ฮะเดือนกุมภาพันธ์เขาก็ให้มาย้อนหลังแบบนี้ก็คือช่วงแรกของเดือนก็คือจากวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมไปจนถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นะฮะ นะครับเราจะเห็นสีเขียวจางๆแต่งแต้มเปื้อนพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยเราในภาคเหนืออีสานไป นะฮะ ในภาคกลางตะวันออกรวมถึงภาคใต้ด้วยนะภาคใต้ตอนบน เมื่อสีสเกลด้านบนออกทรงเขียวนะฮะหรือ โอ แอล อาร์ มีค่าติดลบนะฮะติดลบแบบนี้ก็แสดงว่าการยกตัวมันเป็นไงครับมันดีนะครับ นั่นก็ หมายความว่าแสดงว่าพื้นที่ในประเทศของเราทางตอนบนโดยเฉพาะภาคเหนืออีสานตอนบน รวมถึงภาคกลางตอน ยังมีการยกตัวของกระแสอากาศดันไอน้ำความชื้นขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศปกคลุมท้องฟ้าจนกระทั่งถึงกับเกิดฝนฟ้าคะนองตกลงมาในพื้นที่ดังกล่าวนะฮะ อันนี้เหตุการณ์นี้เราก็สัมผัสกันมาแล้วนะฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มานั่นก็คือการพัดยกเข้าปกคลุมของคลื่นกระแสลมตะวันตกในพื้นที่นั่นเองพี่น้อง ก็เขาก็จะพัดภาคเหนือภาคอีสานนะพี่น้องก็เจอฝนกันมาแล้วโดยมีลมตะวันออกฮะตรงด้านล่างของเราก็มีลมตะวันออกนำความชื้นเข้าพัดสอบในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้นั่นเองนะฮะ อันนี้เราสัมผัสกันดีนะครับเราก็ไปดูภาพถัดไปเลยนะครับในโมเดล ซี เอฟ เอส Forecast ในช่วงสัปดาห์ที่สอง ก็คือวันที่ห้าถึงวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะฮะพี่น้องจะเห็นตามภาพนะครับ สีสเกลโมเดลออกเหลืองเลยนะครับพี่น้อง พอขึ้นสัปดาห์ที่สองตั้งแต่วันที่ห้าไปแล้ว ทุกท่านจะเห็นว่า โอ แอล อาร์ ในช่วงสองนี่ครับมีค่าเป็นบวกนะครับ ในทุกภาคของประเทศไทยเรานั้นฮะทุกท่านจะเห็นปริมาณฝนผกผันเชิงลบนะครับ หรือ Negative เอ็ม เจ โอ เคลื่อนเข้ามาหน้าตาเฉยนะครับเป็นเส้นปะไข่ปลาพี่น้องเห็นไหมครับ เข้ามาปกคลุมพื้นที่ภาคใต้ของเรานะฮะ นั่นก็แปลว่าลักษณะอากาศโดยทั่วไปนะของประเทศไทยเราในสัปดาห์ที่สองนี้กระแสอากาศยกตัวได้ไม่ดีมีสภาวะ แห้งนะฮะ แห้งกดจมความชื้นน้อยไม่ค่อยมีเมฆปกคลุมนะฮะเมฆยกตัวไม่ขึ้นแทงยอดไม่ขึ้นนะฮะ ทั้งนี้ผลพยากรณ์ของ ซี เอฟ เอส ในสัปดาห์ที่สองก็เป็นไปในแนวทางเดียวกันกับการคาดหมาย ค่าความผกผันหรือความผิดปกติความดันเฉลี่ยระดับน้ำทะเล หรือเรียกสั้นๆย่อๆนะครับพี่น้องเรียกว่า เอ เอ็ม เอส แอล พี นะฮะ อันนี้เป็นโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับพี่น้อง ในวันที่ห้าถึงวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ทุกท่านจะเห็นว่า จะมีการแผ่ลงมาครับเห็นไหมครับพี่น้องมองด้านบนมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงในเลเวลที่น่าจะเป็นกำลังก็อาจจะถึงค่อนข้างแรงนะฮะค่อนข้างแรงออกสีแดงนะฮะตั้งแต่วันที่เก้าวันที่สิบกุมภาพันธ์เป็นต้นไป ก็เพิ่มขึ้นในระดับถึงห้าเลยเห็นไหมครับและอ่อนกำลังลงไปในวันที่สิบห้า สเกลสีเหลืองส้มนะฮะไปจนถึงสีแดงเข้มฮะดันลงมาปกคลุมเริ่มจากอีสานไปจนถึงพื้นที่ภาคใต้เลยทีเดียว ดูทรงแล้วไอโซบาหนึ่งพันยี่สิบก็น่าจะลงมาเช่นเคยนะฮะ ลงมาเส้นทึบเส้นหนาวนะฮะลงมาอยู่ในพื้นที่เหนือและอีสาน อาจจะถึงอีสานล่างเลยก็ได้นะฮะเป็นหลักครับ ไปดูโมเดลความผิดปกติของอุณหภูมิพื้นราบก็ได้นะฮะเปรียบเทียบกันนะอันนี้ของ จี เอฟ เอส นะฮะพื้นราบระดับสองเมตรนะฮะอุณหภูมิก็คือระดับตัวคนเนี่ยครับ ของ จี เอฟ เอส นะฮะสอดคล้องกันนะฮะพี่น้องเห็นไหมครับ สอดคล้องกันกับ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะฮะ ก็ระบุให้พื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนมีอุณหภูมิลดต่ำลงกว่าปกติ พี่น้องก็มองเป็นสีน้ำเงินเข้มเลยฮะติดลบเห็นไหมครับติดลบลงมาทางขวามือฮะลงมาในวันที่เก้ากุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะฮะ จนกระทั่งวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์อุณหภูมิก็จะเริ่มสูงขึ้นสีแดงๆก็จะไล่สีน้ำเงินขึ้นไป ก็ตามนั้นฮะดูง่ายๆครับพี่น้อง โดยจากโมเดลปริมาณฝนสะสมยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะอันนี้ดูโมเดลศพฝนก็ได้นะฮะของ จี เอฟ เอส ในวันที่ห้าถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะฮะก็คาดหมายว่า จะมีฝนทางพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางลงไปฮะจนถึง ตอนล่างในระดับเล็กน้อยเองนะครับพี่น้องดูสิครับ ในช่วงลมหนาวเข้าก็คือวันที่ สิบสามนะฮะวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสามนะฮะก็จะเริ่มมีฝนนะครับแต่โมเดลนั้นมันแสดงวันที่ห้าถึงสิบห้านะฮะ ก็จะมีฝนซึ่งทุกท่านจะเห็นว่าปริมาณฝนก็ไม่มากมายแล้วครับพี่น้องชาวปากใต้ตามกำลังลมหนาวหรือมวลอากาศเย็นที่ลงมาค่อนข้างแรงนะฮะ ลมหนาวลงมาแรงแต่ฝนไม่มากนะภาคใต้ทั้งนี้ก็สอดคล้องกับการคาดการณ์ของแบบจำลองรายสัปดาห์ของ ซี เอฟ เอส นะฮะตั้งแต่แรกที่ให้พื้นที่ภาคใต้มีปริมาณฝนผกผันออกไปทางเชิงลบนะฮะพี่น้อง นั่นคือเส้นป่าไข่ปลาที่พี่น้องเห็นอยู่ครั้งแรกนั่นแหละครับ สาเหตุนั่นแหละครับเพราะอะไรล่ะครับพี่น้อง ผมก็เดาคร่าวๆนะให้พี่น้องฟังแล้วแต่ผมน่าจะไม่เกินสองปัจจัยนี้ฮะหลักๆปัจจัยแรกก็น่าจะมาจากลิ่มความกดอากาศนะพี่น้อง ที่อาจจะแทรกขึ้นมาจากขั้วโลกใต้นะปัจจัยที่สองก็อาจจะเกิดจากทิศทางและก็สปีดของกระแสลมนะระดับล่างนั่นเองนะเดี๋ยวต้องมาดูกันนะว่าลมมันอาจจะพัด พัดผกผันนะหรืออ่อนลง ฮะอาจทำให้ไม่มี ฮะไม่มีการพัดสอบเกิดขึ้นนะฝนก็เลยน้อยลง และก็อัปเดตโมเดลระยะยาวของ จี เอฟ เอส ก็สิ้นสุดลงเพียงวันที่สิบห้าธันวาคม สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับพี่น้อง สิบห้ากุมภาพันธ์ ก็พี่น้องก็ดูเป็นแนวทางคร่าวๆนะฮะในสัปดาห์ที่สองนี้ โดยเมื่อเราเข้าสู่ช่วงที่สามตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบแปด กุมภาพันธ์นะครับพี่น้อง ทุกท่านจะเห็นว่าทางตอนบนของประเทศไทยเราในภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตะวันออกและภาคใต้ตอนบนพื้นสเกลปูพรมด้วย สีเขียวจางๆเห็นไหมครับเต็มพื้นที่เลยการยกตัวของกระแสอากาศ มีค่ามากกว่าปกติเล็กน้อยนะฮะ โอ แอล อาร์ ติดลบนะครับมีความชื้นเข้าปกคลุมในปริมาณที่เริ่มสูงขึ้น ซึ่งนั่นก็หมายความว่าสภาวะอากาศทางตอนบนของบ้านเรานั้นก็จะออกทรงที่เขาเรียกว่า ปลายหนาวเข้าสู่ร้อนนะครับนั่นก็คือด้านบนนะฮะเหนือและอีสานบนมีความกดอากาศสูงปกคลุมแบบอ่อนๆโดยในทุกภาคของประเทศไทยเราเริ่มมีความชื้นเข้ามาสะสม ในพื้นที่เยอะนะฮะ มีการยกตัวของกระแสอากาศไอน้ำความชื้นโดยทั่วไปนะฮะไม่ค่อยหนาวเย็นสักเท่าไหร่ปัจจัยเหตุ ก็เป็นอะไรไปไม่ได้ก็ทิศทางของกระแสลมนั้นเริ่มเปลี่ยนนะฮะการพัดเข้ามาปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยอาจจะเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้น และที่สำคัญก็จะมีลมใต้เข้ามาพัดแทรกแซงนะครับ ส่วนภาคใต้นะฮะตอนล่างก็สเกลเป็นสีขาวก็ยังมีการยกตัวตกของกระแสอากาศ ยกตัว ยกตัวของกระแสอากาศหรือมีปริมาณฝนที่ใกล้เคียงค่าปกติครับ โดยหากเราไปดูความผกผันหรือความผิดปกติของความกดอากาศนะฮะ เฉลี่ยซึ่งคาดหมายในวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ จะเห็นว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ลมหนาวนั้นอ่อนกำลังลงไปอย่างรวดเร็วนะพี่น้อง นะนี่ของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะฮะโดยภาพถัดไปก็ เป็นการคาดหมายแนวโน้มอากาศที่เข้าสู่ช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ นะของ G อ่าของ ซี เอฟ เอส Forecast เนี่ยครับในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์พี่น้องมองทางตอนบนของประเทศไทยเราก่อนนะฮะ ได้แก่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง นะภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบนพื้นสเกลที่แสดงในโมเดลนั้นมีสีเขียวเข้มนะฮะพี่น้องเข้มมากกว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมา หรือช่วงที่สามนะฮะ อีกทั้งมีเส้นสีดำเลยนะครับครอบผ่าน นั่นก็คือการเคลื่อนเข้ามานะฮะของปริมาณฝนผกผันเชิงบวกนะอันนี้ หรือ positive เอ็ม เจ โอ นะคาดหมายว่าจะมีการยกตัวของกระแสอากาศมากขึ้นกว่าปกติฮะ สภาวะอากาศนะฮะมันก็จะมีอะไรครับพอกระแสอากาศมันยกตัวมากก็มีความร้อนความชื้นสูงนะอาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ ในแต่ละวันนะฮะและที่สำคัญ นะที่สำคัญก็จะมีความร้อนสะสมความชื้นสะสมในพื้นที่สูงนะฮะ แบบนี้ก็จะทำให้อากาศนั้นจะไม่มีความหนาวความเย็นเสียแล้วถ้าผมเดาไม่ผิดทิศทางของกระแสลมระดับล่างน่าจะเป็นลมใต้หรือลมตะวันออกเฉียงใต้ เป็นหลักแล้วนะฮะลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือน่าจะไม่มาแล้วนะครับเมื่อลมมาจากด้านล่างก็จะผ่านทางน้ำทางทะเลมากขึ้นร้อนชื้นมากขึ้นสิ่งที่จะตามมาคืออุณหภูมิในพื้นที่ก็จะสูงมากขึ้นนะครับพี่น้อง ซึ่งก็ต้องมาจับตาดูกันนะครับอุตุนิยมวิทยาของไทยและกรมอุตุของไทยจะประกาศเข้าสู่ฤดูร้อน ก็น่าจะเป็นช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนครับ ก็ต้องมาดูประกาศหรือไม่นะฮะทั้งนี้เมื่อเราคอสเช็คกับโมเดลค่า เอ เอ็ม เอส แอล พี หรือความผิดปกติของความดันเฉลี่ยระดับน้ำทะเลในวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ทุกท่านจะเห็นค่าความผิดปกติของความดันเฉลี่ยหรือความกดอากาศนั้นออกไปทางซ้ายมือของพี่น้องเห็นไหมครับสเกลออกฟ้านะครับ ออกสีฟ้านะครับดันเข้ามาในพื้นที่นะฮะนั่นก็แสดงถึงความกดอากาศต่ำเป็นส่วนใหญ่นะเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยของเรา ทำให้เกิดความร้อนความชื้นอากาศยกตัวได้ดีโดยการคาดหมาย สอดคล้องกันคล้ายๆกันทั้งสองโมเดลนั่นเองนะครับพี่น้องก็มองเป็นแนวทางวางแผนกันไปครับซึ่งโมเดลคาดหมายระยะไกลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้สูงนะฮะ โดยเฉพาะสัปดาห์ที่สามนะฮะเคยพลาดมาแล้วนะครับพี่น้องจำได้ไหมเปลี่ยนแปลงผิดผิดคาดมาแล้วในสัปดาห์ที่สามของเดือนมกราคมฮะจากที่มีลมหนาวกำลังค่อนข้างแรงลงมาไม่เหมือนที่คาดการไว้ในปลายเดือนธันวาคมปีหกหก นะฮะ สรุปแล้วนะครับภาพภาพรวมนะผมสรุปสั้นๆได้แบบนี้นะครับพี่น้อง ก็โมเดลทั้งหมดนะฮะเริ่มจากช่วงที่สองหรือสัปดาห์ที่สองก็จะมีลมหนาวแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนโดยภาคใต้นั้นมีฝนเพียงเล็กน้อย พอย่างเข้าสู่สัปดาห์ที่สามตั้งแต่วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะฮะ สภาวะอากาศของประเทศไทยเราจะเริ่มมีความร้อนความชื้นสูงจากลมหนาวถดถอยไป โดยกระแสลมระดับล่างจะเริ่มเปลี่ยนทิศทางในขณะที่สัปดาห์สุดท้ายของเดือนก็จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับพี่น้อง ของเดือนหน้าเนี่ยครับโดยกระแสอากาศในบ้านเราก็จะเริ่มลอยตัวยกตัวมากขึ้น กว่าสัปดาห์ที่สามนั่นก็เป็นสัญญาณการเข้าก้าวเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศไทยเรา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีครับ